ยาย เจ้าเฮ็ดอีหยังอะยายเจ้าเฮ็ดอีหยัง
อืม เอ้ยตรงนี้มันซี่เนี่ย
ก็ถอนหายใจคักเทีย
เอากระเบื้องมันซี่เนี่ย
อีหยังนี่แปดบาท <laughs> โอ้ โอ้ย เงินเดือนอสมบริติดแปดพันหนาตกเบิก
กับมือบ้านเด้มือบ้านก็ไป
โอ้
ทะเลน่ะเด้
เบิร์ดซ้ำ
ขณะมีสปอนเซอร์ยังไม่เหลือ
โอ้
น้ำตาสิไหล
นี่เหรอชีวิตซีอท่านหนึ่ง
โอ้ยเฮ็ดเบียกก่อน
โอ้ยบุญวาศาสตร์เนาะเจ้าเนาะ
เฮ็ดเบียกก่อนลูกให้เบิ่งกี่กล่องเย่ลูกเห็นไว้ขยันเฮ็ดเบียกก่อนเด้อ
โอ้โอ้ตาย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 
เฮ็ดเบียกข้าวนี้
นี่แหละชีวิต โอ้ยว้า มาศึกษา
สวัสดีค่ะ
อา
ออกรถใหม่จ้า
เอ้ย
ได้รถใหม่จ้าขับรถไม่เป็นค่ะ
ก็ได้เปิดสรูปแพ้
เอ้ย
มาได้ใส่
เรดบอ
มาได้ใส่
มาแตใสก็ได้มีเงิน
ปื
เป็นคนมีเงินมาแตใสก็ได้จ้า
ด ว้า ก็ได้เปิดสรุปเพจจ้าจีเออสวยเนาะอ่ะยืนโบกค่ะ
สวยไหมคะ
เออ มากับพี่น้ำเหรอ
จ้า รถพี่น้ำจ้า
เอารถจอดสิได้ย่ำไหน
ดูแบบพี่น้ำไปก่อนก็อยากได้อยู่กับพี่น้ำพี่น้ำหนูดูก่อนได้ไหมหนูก็ชอบอยู่นะ
เออเลิศ
วันที่สามสิบเนี่ย
บ๊ายบาย
อะไรนะพูดอะไรนะให้แม่นับให้แม่ตังอ่ะ
ถ้าแม่นับอะมันจะหายครั้งละร้อยละร้อยละร้อย
แล้วแม่เคยนับให้หนูไหม
ไม่เคย
อ้าวแล้วรู้ได้ว่าหาย
จำฝัน
ฝัน รักแต่พี่อาร์มเนาะรักแต่พี่อาร์มกับพี่อุ้ยนะ
ถ้าแม่มาแต่งหน้าให้หนูจะรักจะให้
โอ้ถ้าแม่ตักแน่ให้พี่อาร์มก็ตกงาน
แม่เป็นแต่งเออ
เออ พี่อาร์มก็ตกงานสิคนอุดรนั่นเนี่ย
แม่คะไอ้มาส่งของไว้ของวิทยาแต่แต่วันที่สองพุ่นล่ะแกบอกว่าแกบ่ได้ของแหม
วิทยาที่ไหน
ไอปอนหรือเปล่า
วิทยา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ